ผมดูแลเดี๋ยว ผมจะใช้มุมแคบนะครับเพื่อถ่ายองค์ประกอบเฉพาะบางส่วนนะครับผมจะซูมไป นะครับถ้าใครมีเลนส์ซูมที่ สิบแปด ห้าห้า ก็ซูมไปถึงที่ ช่วง ห้าสิบห้า เลยนะครับใครมีเลนส์ fix ก็ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้มุมแคบเพื่อถ่ายบางส่วนนะครับไม่ถ่ายเก็บทั้งหมดของหัวโขนจะเลือกเฉพาะตาเฉพาะ ลวดลายบางอย่างเพื่อเพื่ออะไรเพราะที่ว่าเวลาเราเลือก crop เฉพาะบางส่วนเนี่ยจะเห็น detail ที่สวยงามมากขึ้นถ้าเราถ่ายภาพกว้างเนี่ยอาจจะไม่เห็น detail รายละเอียดที่สวยงามเดี๋ยวเราจะเลือกมุมแคบดูนะครับ เท่าที่เห็นตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่า background เนี่ยจะมีจะมีรายละเอียดที่เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ซูมสุดแล้วเราจะเห็นว่า background ก็ยังดูยังดูรกอยู่ไม่ใช่พื้นหลังที่ clean clear ฉะนั้นอย่างแรกเลยเราต้องเล็งหา นะครับหาพื้นหลังที่ดูแล้วสะอาดตาที่สุดเพื่อที่จะไม่มีอะไรมาแย่งซีนความเด่นของสิ่งที่เราจะสื่อนะครับตอนนี้ทางขวานะครับติด หัวโขนสีแดงเลยซึ่งค่อนข้างแย่งซีนเหมือนกันเราจะลองหลบมาทางซ้ายนิดนึง ตรงนี้นะครับฝั่งนี้เราเห็นแล้วว่า background ด้านซ้ายไม่รกเท่าฝั่งขวาเดี๋ยวเราจะลองใช้มุมนี้แหละในการถ่ายภาพดูนะครับโอเคนะครับผมได้มุมที่ต้องการแล้วนะครับจะเป็นมุมประมาณนี้ ระวังให้ดีนะครับระวังเห็นไหมจะมีตู้อยู่จะจะติดจะล็อกได้ นะครับก็เลือกมุมที่ดูแล้วเออไม่มีอะไรมาแย่งซีนผมจะเอาแค่ตา แล้วก็ผมจะวางภาพ center ไว้ตรงตำแหน่งของจุดตัดเก้าช่องผมจะไม่ นะครับเพื่ออ่านี่ถ้าแบ่ง เส้นภาพเป็นสามส่วนเราจะเห็นแล้วว่า ภาพถูกแบ่งเป็นสามส่วนแล้วผมจะวางภาพไว้ที่องค์ประกอบฝั่งขวานะครับ เลือกใช้ผมจะเลือกใช้จุดโฟกัสแบบจิ้มเอา นะครับจิ้มเอา ถ้าใช้ live view ก็จิ้มเอาได้เลยแต่ว่าถ้า ไม่ใช้ live view นะครับเราก็เลื่อนจุดโฟกัสอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็โฟกัสบริเวณตานะครับบริเวณตา ผมใช้โหมด A อยู่นะครับตอนนี้ ผมจะเลือกโหมด A นะครับแล้วก็ผมจะปรับค่ารูรับแสงหรือว่าค่า F นั่นเองไปที่ F ที่กว้างที่สุดนะก็ใช้ สามจุดห้า เลยก็ได้หรือว่าถ้าเราซูมซูมไปที่ ห้าสิบห้า เลนส์ fix บางตัว F อาจจะไหลไปที่ เอฟ ห้า ก็ใช้ค่า F นะครับเลขที่น้อยที่สุดเท่าที่เราจะปรับได้ นะครับค่า F น้อยก็คือรูรับแสงกว้างนั่นเองนะครับของผมเนี่ยเลนส์ผมเนี่ยค่า F ที่ช่วงตรงนี้กว้างได้สุดที่ ห้าจุดหก ผมก็จะใช้ เอฟ ห้าจุดหก นะครับแล้วก็จะถ่ายรูปในตำแหน่งนี้แหละนะครับโฟกัสที่ดวงตานะครับ แล้วก็ลั่นชัตเตอร์ซะนะครับลองหามุมอื่นๆดูนะครับแล้วดูซิว่าณตรงนี้เราจะได้ ภาพยังไงกันบ้างนะครับลองใช้เทคนิคเดียวกันกับกับ ตัวลิงสีแดงด้วยสีแดงก็มีความ มีพลังเหมือนกันนะครับ สวยงาม เราจะลองถ่ายแบบ center ดูบ้างก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง เอียงซ้ายหรือเอียงขวาซะทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูเริ่มจากรูปลิงก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เราพูดถึงรูรับแสงกันไปแล้ว ต่อมาก็คือเรื่องของค่า ไอ เอส โอ นะครับ เนื่องด้วยตอนนี้เราถ่ายในที่ที่เราอยู่ภายในอาคารนะครับ ภายในอาคารเนี่ยก็จะแสงอาจจะน้อยลงกว่ากลางแจ้งบ้าง เราจึงจำเป็นต้องเพิ่ม ไอ เอส โอ ขึ้นนะครับ เราต้องเพิ่ม ไอ เอส โอ เท่าไหร่ละถึงจะเพียงพอนะครับ ถ้าเราใช้ทางยาวโฟกัสซูมไปที่ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เราควรใช้ speed ไม่ต่ำต่อกว่า หนึ่งต่อห้าสิบ นะครับ หรือถ้าเราใช้ช่วงที่ สิบแปด เป็นช่วงกว้างนะครับ เราก็จะใช้ ค่า ไอ เอส โอ ที่เพิ่มไปแล้วเนี่ยได้ speed shutter ที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งต่อสิบแปด นะครับ ผมดัน ไอ เอส โอ ไปที่ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ speed shutter ที่สูงกว่า หนึ่งต่อห้าสิบ นะครับ แล้วผมจะเพราะว่าผมเนี่ยเปิดค่า รูรับแสงอยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ โอเคนะ ผมได้มุมนี้แล้ว สวยงามเลยนะครับ เห็นลิงด้านหน้าชัดนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะหลุดโฟกัสไปนะครับ ผมจะถ่ายสองภาพ ภาพแรกคือให้ลิงด้านหน้าชัดนะครับ อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นภาพที่ให้ลิงด้านหลังชัดนะครับ ทั้งสองภาพ แล้วก็ ตรงนี้ผมจะลองให้มุมภาพเนี่ยให้เก็บลิงสองตัวนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพแบบที่เรียกว่าชัดตื้น หรือว่าชัดเฉพาะบริเวณที่เราโฟกัสนะครับ นอกเหนือจากจุดที่เราโฟกัสเนี่ยก็จะเป็น ภาพเบลอไปอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า ชัดตื้นนะครับ ก็คือการที่ให้ภาพเนี่ยชัดเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราโฟกัส เมื่อไหร่ก็ตามที่มีวัตถุชัดและ background เบลอเนี่ย background หรือพื้นหลังเบลอเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า ภาพแบบชัดตื้นนะครับ เราจะเป็นภาพแบบชัดลึกในกรณีที่ทั้งแบบและ foreground ชัดหมดกันหมดทั้งภาพเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูซิว่าภาพที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง ตัวโขนที่เป็นยักษ์นะครับ ทั้งสอง ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับ หน้าตาก็มีความน่าเกรงขามนะครับ แล้วก็สวยงามเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูซิว่า เราจะหามุมยังไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็เห็นใบหน้าเขี้ยวและสายตาที่ชัดเจนเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก็บ ตัว โขนทั้งหมดนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะเก็บหลายๆมุมนะครับ ทั้งแบบที่ครอบเฉพาะบางส่วนนะครับ แล้วก็แบบที่เห็นทั้งหมดเลยบ้างนะครับ การวางภาพแบบ center นะครับ ก็จะช่วยให้ภาพเนี่ยมีความมั่นคง ความทรงพลังนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องให้ภาพอยู่ในจุดจุดตัดเก้าช่องทั้งหมดเสมอไปนะภาพถ้าภาพนั้นนะมีสมดุลนะครับ แบบ symmetry ทั้งซ้ายและขวา และดูมีความทรงพลัง แล้วก็สามารถใช้ภาพ มุมแบบ center ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน เทคนิคหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้หลบ background ที่ดูมีรายละเอียดสูงที่จะทำให้แย่งซีนได้นะวิธีนั้นก็คือผมเนี่ยได้นั่งนะนั่งย่อลงย่อลงกับพื้นเลย แล้วก็ทำไงทำการงัดกล้องขึ้น นะครับ พองัดกล้องขึ้นแล้วซูมไปเราจะเห็นได้ว่า background นะครับกลายเป็นผนังสีขาวแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะจะ clean และ clear มากเลย หลบตัวไฟ แล้วก็ตัว สปริงเกอร์นะครับให้ดี นะแล้วก็เลือกมุมเลย นะครับอาจจะติดอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไป Photoshop ช่วยเอา มุมนี้ก็ใช้ได้นะครับได้เห็นองค์เต็มๆเลยนะครับตัวโขน เต็มๆแล้วก็มี background แค่หลอดไฟเท่านั้นเองที่กวนตาเราซึ่งจุดขาวๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปลบได้ใน Photoshop นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปนะครับ ซูมไปเราไปโฟกัสที่ด้านหลังเลยที่ที่ที่เป็นตัวชฎา ที่เห็นหน้ายักษ์น้อยๆครับแล้วก็พยายามหลบ หลบมุมหลบ background หา background clean clean clear นะครับ และจากนั้นก็ให้ติด foreground ที่เป็นชฎาชฎาเนี่ยนะครับ พยายามให้มันเบลอนะผมก็จะไปจิ้มโฟกัสที่วัตถุที่อยู่ด้านหลัง นะเห็นไหมพอเราจิ้มวัตถุที่อยู่ด้านหลังแล้วปุ๊บ ทำไงชฎาก็จะเบลอวัตถุที่อยู่ด้านหน้านะครับทีนี้เราจะได้มุมภาพแล้วผมจะให้ ชฎาเนี่ยเป็น foreground ให้บัง ให้บังด้านหน้าแล้วก็เราจะให้ที่ โขนทศกัณฐ์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของจุดตัดเก้าช่องพอดีนะครับ แล้วก็ระวังระวังที่มันเป็นสีน้ำตาลตรงนั้นด้วยนะครับ ก็จะถ่ายมุมนี้ดูนะครับ อ่ะเล็งให้ดีแล้วก็ถ่ายนะครับ